บันเทิง การแสดงของลูกๆนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งจะมาเต้นประกอบเพลง ในเพลงที่มีชื่อว่าเธอโยกอยู่ในฟลอ ขอเชิญชมได้เลยครับ เฮ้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  อ้าวผู้ปกครองปรบมือหน่อยแล้วผู้ปกครองช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยลูกครูน้ำหน่อย เฮ้เฮ้เฮ้ อ่า เฮ้เฮ้เฮ้อ้าวผู้ปกครองโยกหน่อยแล้วผู้ปกครองอ่า เฮ้เฮ้ อ่าเอา เอาละเอาละเริ่มแล้วเริ่มแล้วเครื่องเริ่มร้อน เอาละเออไอทิศไอทิศไม่ต้องร้องไอทิศ เออ เอาเฮ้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  เฮ้อ่าเฮ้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 อ๋อ อ่ะพ่อพ่อแอบเห็นหน้าพ่อน้อย เฮ้เฮ้เออ โอ้โหรุ่นนี้สุดยอดนะสุดยอด เฮ้เฮ้ อ่า โอ้นะนี่นะครับความสุขความน่าไร้เดียงสานะยังทำได้บนเวทีนะเป็นไงครับเป็นไงไอ้ ไอ้ที่จะออกมาเยอะเดี๋ยวตกเวที เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้ โอ้โห เอาเอา เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ ไอ้ ไอ้ไอ้พึ่งน้อยพึ่งสีฟ้าสู้เขาลูกเร็วพึ่งสีฟ้าลูก อ่าพึ่งสีฟ้าโอ้ย อ่าไอ้ผีเสื้อผีเสื้อผีเสื้อสีฟ้ากระพือปีกกระพือปีกกระพือปีกเร็วเร็ว อ่าสีฟ้ากระพือปีกลูกเร็วเร็วสีฟ้าสีฟ้ามองครูสีฟ้ามองครูเอ้ยเร็ว เฮ้เฮ้ โอ้โห เอาละเอาละเฮ้ยเต็มที่เต็มที่พึ่งสีฟ้าพึ่งสีฟ้าดูลูกอ่าดูครูมิ้งครูน้ำลูกเร็ว เฮ้เฮ้ เอออย่างนั้นลูกเต็มที่อ่าดูครูดูครูดูครูน้ำมาเร็วเร็ว โอ้โหสุดยอดนะเอาละ ไม่ไม่ ไม่ เอ๊ะไม่ลุกเป็นเชือกใคร เออเออ เออยาย ยาย ยายหมอนไปไหนวะยายหมอนลุก ไหนยายหมอนยายหมอน ยายหมอนมาไหม เออยายหมอนมาเต้นให้หลานดูหน่อยเร็ว เออ เออยายหมอนมาเต้นให้หลานดูก่อน เฮ้เฮ้เฮ้ อ่ะโอ้โหขอเสียงปรบมือให้กับโอ้โหชุดนี้สุดยอดสุดยอดอ่า